เกี่ยวมิวสิกสวัสดีครับสวัสดีพี่นอ้องปองป่ายสุขูสุคนครับผมที่กําลังรับชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านวันนี้นะครับผม12สิงหาเป็นวันแม่สวัสดีแม่แม่ทุกท่านพร้อมนะครับผมหน้าเวทีแล้วก็แม่แม่ทางหน้าจอที่รับชมทั่วโลกครับวันนี้ก็ขอให้บุคคลที่เป็นแม่นะครับผมหรือ f อที่อยู่ทางบ้านนะครับผมมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรง ฝากลูกฝากเตาไข่เพ่งตัวเกี่ยวมิวสิกน้ำแน่ลูกบ้านนี้อาจจะหยาบอาจจะมืนแน่แต่ลูกกะหักแม่เดอ้อวันนี้นะครับผมนําเสนอตอนที่มีชื่อว่านาง12นะครับผมเล่นวันที่สิสิงหาอีพีห้2ลงเลข2แทบทุกคำนะครับวันนี้ฝากบอกเลยว่าความสนุกสนานเราเพียบเยอะแยะไปหมดนะครับจริงๆแล้ววันนี้นอกจากทีมงานตัวเกี่ยวมิวสิกแล้วศิลปินรับเชิญของเราก็ยังเยอะแยะมากมายไปหมดครับ มีใครบ้างคุณนกพงศกรนะครพี่เด่นชัยวงสามารถแล้วก็อีกหลายท่านในคัำคืนนี้ที่จะมาเซอร์ไพรส์บนเวทีของเราเมื่อนี้ต้องขอบคุณก่อรวินคลินิก ขอบคุณครีมกันแดดและบอดี้ออยแบรนโซสินค้านำเข้าจากเกาหลีครับขอบคุณน้ำประราสิริพรรสแซบแทบทุกครกอร่อยทุกหยดทุกเมนูครับขอบคุณยาสีฟันฟินเดนยิ้มสวยมั่นใจใช้ฟินเดนนะครับผมขอบคุณฟินกลับขอนแก่นที่มอบความฟินฟินให้กับสาวๆหนุ่มๆในทุกค่ำคืนครับมื่อนี้นำเสนอในรูปแบบนั่ง12บางคนงงวา่าทำไม นั่ง12ของเราคอสตูมถึงเป็นแบบนี้ถึงเป็นยังงีนะครับผมปกติแล้วในวรรณคดีหรือว่าในประวัติศาสตร์จะเป็นแต่งตัวแบบบวโรงบรานแมนบอแต่มือนี้มีคนหลุดตีมหลุดประเภทอยู่มีข้นขคนหนึ่งเหมือนมาอยุ่กลางๆของประเทศไทยยังไงกับไม่รู้แมนบอมาถึงงานบอหนี่เฮ้ยบอเอ้าคอยว่าแมนยุกเดียวกันว่าแมนบอมาคนละยุกบอนี่เขาอยู่คนละประเทศบอเนี่ยอันนี้อยู่ แตงโตคือต่างประเทศใช่ไหมบัดคอยมาคือจิไปวัดอยู่เพราแเ่้าอันนี้นั่12เบอร์ชันเพาคือในทีวีสเปนตะกี้ได้ช่องเจ็ช่องแปดช่องเก้าช่องทิพน่ะนาเพรแมนเ่แมนแบบไทยไทแมนบ่คะไม่เราแสดงแบบอินเ international โอ้ international ลชื่อเราก็แบบมีแต่ฝรั่งฝรั่งเป็นซอฝรั่งซอฝรั่งแบบตะวันตกแบบตะวันตกแบบมาจากเมืองฝรั่งไงสินาเมืองฝรั่งของเราของเรา ่อับไปสุดป้ายครับเลยสิไปแล้วออกจากอีสานความสีมาอยู่ตัวเกี่ยวไปกินหลายบอบอกินว่าลายค่ะกินเขามือละจานจานดาวเทียมเมื่อนี้บอกพี่บอกน้องครับพี่น้องความสนุกของเรารออยู่ในกลุ่มแมนค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาของเราเป็นสีกาหงน้ำเสนอเป็นรูปแบบ ความเป็นสีกาความเปลี่ยน,น้องหงแต่มือนีความเปลี่ยนนั่ง12จากแดนเซอร์ส2บสอคนเกิดเลยเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้นะครับเกิดเลยกลายเป็นนาง12ครับพี่น้องซึ่งบอกเลยว่าความสนุกข,ของเขาเยอะไปหมดเจ้าเบิง้งเจา้าตอนเจ้าได้ซ้อมมวนบ่มวนค่ะเนาะมวนอีหลีด้ยค่ะบอ่อเป็นความแปลกใหม่ด้วยผสมประสานกับกินอ้ายเขานั่ง12ของประเทศไทยก่อนชิ้นจังโชว์ในกลุ่มในเสียงชิ้นจังเป็นอย่างไรเนี่ย อะไรก็คะตอนคู่ชินจังโชคอยู่ในกลุ่มตอนซ้อมมันสปอยนะเจ้าหน่อยน้าเสียงของคู่ชินจังว่าต้องเว้าถึงค่ะพี่น้องว่าเรื่องเสียงคู่ชินจังนี่เนาะแต่ไหนเท่าใดได้ค่ะเสียงดีบักคักบักเนมันมอไหลตลอดมันเป็นคนุณเสียงดีเราอาจจะ<แ>ประมาณว่าในขายมีแต่คนเสียงดีแล้วถ้าเรา<แ>เป็นเสียงดีคือพูนเราอาจจะบดินแมนอยู่ค่ะเป็นเอกลักษณ์เนาะคนยิได้ชื่อได้่ะคันลองขึ้นมาเพื่มนี่โอ้ตาเสียเลยคู่ชินจังแน้น แบบไบโอเอาจังเราลองพี่หิเสิเ<อ>แบบเต้นไงขอกอดยอดเลิขยตทุกคืนหรือว่าเราเหตุเป็นคอนเสิร์ตเป็นคอนเทนต์หรือเปล่ามันฉันว่ามันม่นคอนเทนต์หรอกมันเป็นอย่างไงเป็นที่ร <c oughs> มือนีมว,มวนคักมวนแนครับพี่น้องวันนี้เราก็อาจจะไม่แนะนําศิลปินเพราะว่าคงรู้จักหน้าค่าตากันค่อนข้างครบถ้วนแล้วแม่นบอต<ม>ิดตามลมา้ป,ปีหนึ่งสองปีแล้วมืองกับแนะนําตัวสูมือสูอีพีห้ยเป็นบาอีพีที่หาสิบสองไปแห้งแล้วแมนบอนสิณ้ณตากันเบิร์ด<อ>ละละเนาะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้มาดูนะครับผมสมหน้าสมตาของศิลปินรับเชิญของเรานะครับผมคุณนกพงศกรค่ะศิลปินรับเชิญข,ของเราวันนี้บ่คะแล้วออกมองไหนนี่ออกมองไหนวันไม่้องบหนด เขาเป็นรถบินมาบอกนกพงสะกดให้โดร,ริกบอกมีบ่ะคะสลิงบอกมาแบบใดนจังเดียวือธิเดชใช้รถปุ่มยู่มามีมันหนี่ผู้ใดอล็อกตัวแล้วไวผู้ใดล็อกตัวแล้วไวอันทีมงานปล่อยโชยโนกพงสะกดขอเสียงโปรดพูดคำพี่นกพงสะกดหน่อยครับ บอได้ยินกือบอมีคนไปิดน้ำบอกเนาะจักหลาบผมอยู่นี่เขาบปิน้ำดอกยวเขาฟังเอาเองฟังจะได้มันมิดซีรีส์จะได้หอตัวเก็บเสียงบอแมนแป๊บเป็นยังอีบ้านอันนี้ทีมงานค่ายเพลงโตเกมมิวสิกครับพี่โน้รบยูเสียงมีหัวคือบ่มีพูดจังสี่เอ้ามันเป็นจังไหร่ยูเสียงมีหกมันเป็นจังไหร่ไม่ก็เป็นจังสี่เป็นจังสี่อยู่แล้วเป็นยังไงครับเป็นตูบซู สวัสดีแม่แม่ทุกคนค่ะผมสวัสดีแฟนๆทั่วประเทศนะครับที่ชมสตรีมไลฟ์สดนะครับโตเกียวมิวสิก EP ที่ห้าสิบสอง EP ที่ห้าสิบสองเออสื่อไรมันเรียกชื่อค่ายให้มันถูกนะอย่าผสมผสานนะเอามีเลื่อมแนกายว่ากันเทเวมือนีบไปจนกแน่ตั้งแต่ลูกสาวน้องอ้ายมาสามเถอาสี่เืออเขาบอกว่าเอ้าทำไมไม่เอาพ่อน้องมาบ้างทำไมเอาแต่ลูกมาแม่ครับค่อเป็นจริงแล้วผมบางอยู่เขาปด้เชิญ เอามาบอกอันนี้ความจริงิความจริงก็ยังมาเอามันคือบอกว่ะอืมมันสิเอาไปตั้งไหนคือสิไปตั้งแต่อายอธิษฐานมหากรอยาไงอยู่นี่สิบอกว่าเอาอันบียกคือบอกว่าอายไปรับแน่จริงขาก็บบอกราว่าแมนปอขยุ่มิจิตสำนึกเอือดอายมาหลายน้ำมือขอเจริญหลายด้วยหล่ะเด้อแมนเบาความจริงบุนีความจริงอยากมาตะโดดแล้วสองครั้งแล้วรับอายมาวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแมนครับนี้ เพื่อนสีเลนเดมิวสิคีเกิลเรื่องหน้าสิบสองเพื่อนจะเป็นอยนยังเนี่ยกูก็เป็นคนที่สิบสองกูแล้วเนาะมีมันเอาเอาแบบไหนคือไม่บอกเขาจังสันเขาก็เรื่องหูกร้านบาดีอส่าห์จะบอกเขาว่าแตงไสชิแตงยิ่งจริาไปหาปูอกก้อนละบัดนี้ตายละอุตส่าห์เสียงวีกว่ายังดีเพราะเป็นยังดีเป็นใดก็จีว่าจังสันเราประเด้เอาสุดผู้ชายมาจักสุด เราอาแต่สุดลาตีมากป่านั่นคือเป็นพระเอกหมอล่ำยางดีคือสิบเออบสุดผู้ชายมาน้ำแต่ล่อยู่วงแล้วก็ล่ำเป็นผู้หญิงไอเรียนเมื่อเมื่อเลยไอปะซุลูกน้องไอเคยบอกแล้วว่าน้องๆผู้หญิงนางเอกน่ะคนที่บุคลิกภาพไม่ดีน่ะเดินมาถามพี่ได้ไอสิแน่น้ามตุยางเพราะวะไอเคยเป็นนางเอกมาก่อนเรื่องเมียเราไม่ได้ลูกใครเป็นกระเทยนั่นฉันเถอะเสียงใครเอาพาโดนเลยเอามานั่นเชิญแค่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดนี่เอาเป้าตัวนี่เอาเป้ามาหยังเป้าโตเกียวเป้ามาหยังเอาเป้าโตเกียวจางไหนอีพีนี้ไม่ได้เชิญคุณเป้าเลยคุณเป้ามาทำไมฮะนั่นโอ้ยเป็นแต่บารตังสีนั่นล่ละบาแต่บอเชิญบอชเชิญมายั่งไหนบอไเ้เป็นคนดีน้ำเขาตกเทียงเป็นคนหยังเป็นเต้นซั์เป็นเดอรอบที่แล้วกับเป็นแช่รอบก้อนกูเด็เป็นนก รอบนี้เด้ี๋ยวคุณเป็นยักษ์เจ้าเขาคือว่าเจ้าเป็นอันตำนานนางองค์นางเอกอันคู่บิ๊กกี้คือให้โบจังซี่มานั่นล่ะเอิญมากกับมานั่งเอกมาเป็นนั่งเอกใน่เดิมเองมายนี่ยไม่ได้เ,เ,เ,ดเป็นแซดทุติยาทั้งทั้งผุนยังมัาทั้งผีเพิ่มศักยภาพศักยภาพ,ภาพในคาแรคเตอร์บุคลิกอันนี้บอดเก่าเนี่แม่ยินดีนะเนี่ยสรุปว่าเราสืบเราสื่อดกหรือเราสื่อเก่าโอ้ยคือนมาบอดนก ยานได้เพราะว่าตลกเนาะเอาย่านเพื่อนเพื่อนมาอีกอันนี้ก็ขอม่าทำได้นี่กันเอา๋อดเขาพ่อกันเหมือนเมื่อนั้นอ้าวไม่พอพี่เดี๋ยวอยู่ข้างเมมบระมาณนั้นเป็นเจ้าบ่อไปไล่เมื่อนั้นแมนโอ๊ยการช่วยนั่นแหละคุ้นๆบอดเก่าผุดบอตั้งแต่เป็นพันไรออกกันบอ ตั้งแต่สมัยเป็นน้ำวิหกปีแรกน้ำน้ำวิหกโอ้ตั้งแต่มีโชว์อันผูกข้อตายอันดังๆอันตีโอ้ยนะก็บอกดีๆแน่เขาจำมันมันดีๆอันผูกข้อใจว่าเป็นตดีันเอามันก็อลังการโชว์มันก็ดังโชว์่นเนาะอีอัวเออเอาประกันเอามประดาย้อนตำนานประกันปฏดที่โพอีอัวอิสานัวร์อับดุลปัญญาอีลูกกานดีอีหันเมื่อสมัยยังเจ้าให้เขาเดาตัวเสาเมื่ออีหันแม่ ตี่นุอันนี้ปัจจะบ่นได้ผูกข้อตายดอกเป็นอย่าง่ะเสียกคนหกก่อนเ้ราะท่นตายสาเสียกมันหลับประไว้เออหลับประไว้แม่จะ่าอ้วเอาไว้นั่งเรืออันนี้ไปขวนนั่งหักนั่งหมดเป็นตะเกียงอมเสีบเถอะค่ะค่ำคืนนี้รอติดตามพี่นกกับแม่เป้าว่าจะสวมบทบาทได้มันสนุกแค่ไหน นะครับผมรอติดตาม FC จากเสียนวิหกก็เดินทางตามมาให้กำลังใจในกลุ่มปิดเยอะมาก f อแม่เป้าก็เดินทางมาเยอะมาก FC ีพี่อัจชราก็เดินทางมาเยอะมากเช่นกันมาต่างว่าอุ้ยสองขั้นรถรถบัสน่ะรถจักรยานอีกขั้นหนึ่งสซ่โตกอยู่ช้อยกันมาจังบ่พูดเลยยุบึงน้องขวดผลักาท่าไหรอยู่โอเคเดี๋ยวให้พี่นกกับแม่เป้าไปพักผ่อน อันนี้คือชุดปลอมนะนี่อาวุธตัวกับพลพรคันขันเราได้หรอเปล่าเจ๊บออันไล่ลงกระลับทั้งทั้งการนะสิเออกูสร้างให้อันทั้งการเขาว่าไล่ลงนี่กูจะเป็นเสียวสันหลังบ้านเป็นยังไปวงไหนเขากลายล่มเนีคือบ้าโอ้ยอย่าหาว่าไปวงไหนเขากลายล้มก็อนจะขวางอย่าไปเองเอาคือมาเสียงพี่พงมาซื้อตัวปีนี้มันแย่จริงจริงเลยโอ้ยนี่เด้อซื้อตัวยาเตอรเงินยจังไล่สดมาไล่ฟีกูกับพี่มี่มาสืบจังไหน เอาบ่าสื่อในบอดเสียงดีๆมาหน่หากเราละมันแห้งมันร้าวเดี๋ยวสื่อในตีหนิโป๊ะโป๊ะนี่โป้งเดียวเท่านั้นการซื้อเป็นโป้งไดงอืมโงแดงอ่าไช่แม่ยาดคุณเดหยานคุณเดลื่นวงยาดคุณเดลื่นแม่นี่ล่ะโตเแียวนี่แหละจะซื้อแม่ปพาโอเคเบียรินเบียกให้อาทีมไทยเนี่ยว่ายังไงอ้บวกก่าซื่อประยุทธ์เสียมีหกดอกเป็นยังกูยายน้อยยกมือเอากูออก ว้ายแรงมากโอเคเดี๋ยวแม่ไปพักผ่อนแล้วนะคะโอ๊ยอ่ะแล้วใครพนคนเงินตากูกูจะออกข่าวไหมพรุ่งนี้นี่เอาแบบใดเนี่ยว้ยว้ายนอนคือมันเป็นจังซีเป็นจังไหนครับบอสวันแม่ตัวนีอนี่วันแม่ก็ต้องร้องเพิงแม่แม่นอันนี้แม่ยังนีอันนี้แม่เล่าโอเคบอสเจ้าจำได้บ่ว่าสจังใดเจ้าเคยดูดนมไข่เท้านึงเอาพวงมาไล่มาไหวข่อยพร้อม นมได่นมไตด้วยนมลังน้ำทึงนี่เด่นม้นี่โอ้ยโอ้ยโว้ยขั้นไผดูดนมไข่ซื่อว่าเป็นลูกไข่เปิ้อ้ยอันไหนคะอันอันโอ้ยมือเลี้ยงสีน้อนรับบัลลังก์ มาจะเป็นยังไปแก้ก่อนด้วยน,นี่แก้แก้่ะแ่งแก้ก่อนแก้แก้เสียคอเสียคอมอบผลงานเพลงนี้ให้กับแม่ทุกท่านที่รับชมอยู่ทางบ้านระหว่างนี้สามารถซื้อบัตรจองตัว <c oughs> ๋วรบบ129บาทราคาคุ้มค่าสุดพิเศษ,ษครับพี่น้องกับโตเกียวมิวสิคไลฟ์สตรีมมิ่ง EP ที่52ครับกับตอนที่มีชื่อว่านาง12ครับ <c oughs> มา